นะครับมาถึงแบบฝึกหัดในชุดที่ 25 นะโจทย์ปัญหาการคูณและการหารเศษส่วนนะครับ เหมือนเดิมเลยโจทย์ให้เราแสดงวิธีคิดนะครับแล้วก็วิธีทำ นะเพราะฉะนั้นในข้อที่ 1 เรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะครับ ข้อ 1 เขาบอกว่า มีที่ดิน 30 ไร่นะครับแบ่งเป็นแปลงนะครับแปลงละ เศษ1/4ไร่ นะครับ จะแบ่งที่ดินได้กี่แปลง นะข้อนี้โจทย์ต้องการให้เรา หารเศษส่วนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาเขียนวิธีคิดกันก่อนนะ ขึ้นต้นเลยนะครับวิธีคิด เพราะฉะนั้นวิธีคิดของเราจะต้องนำ30 ตั้งใช่ไหม และนำเศษ1/4เข้าไปหารใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเขียนเลย นำที่ดิน30 ไร่ นะครับ หารด้วย เศษ1/4ไร่นะครับ แค่นี้นะครับวิธีคิดของเรา นะใส่ก้อนเมฆสีฟ้าไว้ครับ ต่อไปวิธีทำนะครับเขียนวิธีทำ เราต้องมาแสดงวิธีทำกันนะครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ นะนำ30 ตั้งใช่ไหมครับเพราะว่าที่ดินทั้งหมดมี30 ไร่ หาร เศษ1/4นะครับเท่ากับ สี่เหลี่ยมนะลูก นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะครับ ต่อไปสิ่งที่โจทย์กำหนดให้2บรรทัดนะครับเรานำมาเขียนเป็นบรรทัดที่1ก่อนนะบรรทัดแรกเราก็ต้องเขียนว่าที่ดิน30 ไร่นะครับ เขียนก่อนเลยประโยคแรก นะที่ดิน30 ไร่ นะครับ แบ่งเป็นแปลงนะครับแปลงละ เศษ1/4ไร่นะครับ เดี๋ยวเรานำมาหารกัน นะบรรทัดที่3ดังนั้น เห็นไหมง่ายนิดเดียว ดังนั้นจะแบ่งที่ดินได้ นะครับเราก็นำมาเขียนเลยไอ้30ตัวนี้ความเคยสอนแล้วใช่ไหมเป็นจำนวนนับแสดงว่ามีส่วน1ซ่อนอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราเขียนเลยเศษ30ส่วน1ใช่ไหมลูก หารด้วย เศษ1/4นะครับ เดี๋ยวเรามาแสดงวิธีการหารกัน เท่ากับ เท่ากับอะไรตัวตั้งคือเศษ30ส่วน1นะครับ หารก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับจากเศษ1ส่วน4ก็กลับให้เป็นเศษ4ส่วน1ใช่ไหมลูก หน่วยเป็นไร่นะครับ บรรทัดต่อไปนะลูกเท่ากับ นะเหมือนเดิมเลยนะครับบนคูณบนล่างคูณล่างนะลูกนักเรียน3ตัวเศษก็คือ30คูณกับ4ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย1คูณ1นะหน่วยเป็นไร่เหมือนเดิมเลยนะครับ บรรทัดต่อไปนะบนคูณบนล่างคูณล่าง30คูณ4นะครับได้120ใช่ไหมครับ1คูณ1ก็ได้อะไรนั่นเอง ก็ได้1นั่นเองนะครับหน่วยเป็นไร่ นะเพราะฉะนั้นเราตอบให้เป็นจำนวนนับได้เลยว่า120ไร่ นะครับเพราะนั้นนี่คือคำตอบของเราในข้อที่1นะเรามาเขียนตอบเป็นเลขไทยครับ ตอบขีดเส้นใต้2เส้นสีแดงนะครับ เขียนตอบเลย จะแบ่งที่ดินได้120ไร่นะครับ นะโอเค เรียบร้อยครับในข้อที่1ต่อไปในข้อที่2นะครับโจทย์มีอยู่ว่า สมุดเล่ม1มี120แผ่นนะครับ มนใช้ไปแล้วเศษ2ส่วน3ของเล่ม นะโจทย์ถามว่ามนใช้สมุดไปแล้วกี่แผ่น นะครับเพราะฉะนั้นเรามาเขียนวิธีคิดกันก่อนนะครับ เราจะมาเขียนเป็นแผนภาพกันนะครับจะได้ดูง่ายขึ้นนะ ให้นักเรียนเขียนเศษส่วนขึ้นมาแล้วแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนะครับสมุดทั้งหมดมี120แผ่น นะทั้งหมดนี้เลย นะครับทั้งหมดมี120แผ่นแต่ใช้ไปแล้วแค่เศษ2ส่วน3ของเล่มนะครับเพราะฉะนั้นมี3ส่วนถูกใช้ไป2ส่วนนะความจะระบายสีม่วงแค่2ส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นจะเขียนปีกกาเอาไว้แค่เศษ2ส่วน3ตรงนี้ นะใช้ไปแล้ว เศษ2ส่วน3ของเล่มนะครับ นะความจะเขียนก้อนเมฆสีฟ้าเอาไว้นะ นี่คือวิธีคิดนะครับต่อไปวิธีทำนะเขียนวิธีทำเลยครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ เศษ2ส่วน3นะครับซึ่งเป็นตัวตั้งนะครับในโจทย์นะย้อนไปดูที่โจทย์นิดนึงมีคำว่าของนะครับคำว่าของคือการคูณใช่ไหมเพราะฉะนั้นนำเศษ2ส่วน3ตั้งคูณด้วยจำนวนแผ่นทั้งหมดซึ่งก็คือ120แผ่นนะครับคูณ120เท่ากับสี่เหลี่ยม นะนี่คือประโยคสัญลักษณ์ของเรานะครับ ต่อมาเรามาเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้2บรรทัดแรกนะครับบรรทัดที่1เราก็ต้องเขียนว่าสมุดเล่ม1มี120แผ่นนะครับ บรรทัดที่2มนใช้ไปแล้ว เศษ2ส่วน3ของเล่ม นะ บรรทัดต่อไป ดังนั้น มนใช้สมุดไปแล้ว นะครับตัวตั้งของเราก็คือเศษ2ส่วน3นะครับคูณอยู่กับ1เศษ120ส่วน1นะ เท่ากับ นะครับบนคูณบนล่างคูณล่างนะตัวบนก็คือ2คูณอยู่กับ120นะครับ ล่างคูณล่างก็คือ3คูณ1นะหน่วยเป็นแผ่นนะครับ ดูนะ3สามารถขึ้นไปตัดทอน120ได้นะครับ3คูณ1เป็น3ใช่ไหม3คูณ อะไรได้120ก็เอา120ตั้ง นะหารด้วย3นะครับ3หาร1ไม่ได้ใส่0ต่อไปเป็นเลข12 3คูณ4เป็น12นะลบกันเหลือ0แน่เลยนะครับชัก0ลงมา3หาร0ไม่ได้ใส่0นะครับเพราะฉะนั้น หารลงตัวนะใส่คำตอบลงไปนะคำตอบของเราคือ40นะครับ ต่อไปเรานำเลข4ตัวสุดท้ายของเรามาเขียนใหม่นะครับ เท่ากับ ตัวบนเหลืออะไร2คูณกับ40นะครับตัวส่วน1คูณ1นะหน่วยเป็นแผ่นนะครับ ข้อนี้ก็ต้องตอบเป็นจำนวนนับเหมือนเดิม นะเรานำตัวบนมาคูณกันแล้วตอบได้เลยนะครับ2คูณกับ40ก็เลยตอบว่า80แผ่น นะเรียบร้อย นะครับเรานำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นเลขไทยนะครับ ตอบมนใช้สมุดไปแล้ว80แผ่น นะ เรียบร้อยในข้อที่2นะครับ ต่อไปข้อที่3มีขนมชั้นเศษ1/4ถาดนะครับกินไปเศษ1/2ของขนมชั้นที่มีอยู่ นะโจทย์ถามว่ากินขนมชั้นไปกี่ถาด นะครับ ข้อนี้มีคำว่าของแสดงว่า เป็นโจทย์ของการคูณนะครับเรามาเขียนวิธีคิดกันก่อน เขียนเลยวิธีคิด เราจะมาเขียนเป็นแผนภาพนะครับแสดงแถบของเศษ1/4ก่อนนะครับ นี่คือแถบของเศษ1ส่วน4ใช่ไหม เราเขียนก่อนมีขนมชั้นเศษ1ส่วน4ถาด นะครับเพราะฉะนั้นถาดแบ่งเป็น4ส่วนระบายสีเพียง1ส่วนนะครับความจะระบายสีเหลืองลงไป นะแสดงว่าเป็นเศษ1ส่วน4นะครับ กินไปเศษ1ส่วน2ของขนมชั้นที่มีอยู่นะก็คือเศษ1ส่วน2ของสีเหลืองเนี่ย นะครับก็คือครึ่งหนึ่งของแถบสีเหลืองทั้งหมด นะครับ ครึ่งหนึ่งแสดงว่าผ่าครึ่งไป นี่ครึ่งหนึ่งครับ กินไปเศษ1ส่วน2ก็คือกินไปแค่นี้ เนี่ยที่ความ เขียนสีเทาลงไปเนี่ยนะครับ นะโจทย์เลยถามว่ากินขนมชั้นไปกี่ถาด นะ เขียนกำกับไว้ก่อนนะครับกินไป เศษ1ส่วน2ของ ขนมชั้น ที่มีอยู่ นะความจะเขียนก้อนเมฆสีฟ้าไว้ให้นะครับ ต่อไปเรามาเขียนวิธีทำกันนะครับ ประโยคแรกเราก็ต้องเขียนว่าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ นะครับตัวตั้งก็คือเศษ1ส่วน2นะครับคูณอยู่กับเศษ1ส่วน4นะแค่นี้เองเท่ากับสี่เหลี่ยม นะครับ ประโยคแรกเราเขียนเลยนะครับมีขนมชั้นเศษ1ส่วน4ถาด บรรทัดที่2เราก็เขียนว่ากินไปเศษ1ส่วน2ถาด นะครับบรรทัดที่3ดังนั้น นะครับกินขนมชั้นไป นะครับเศษ1ส่วน2คูณเศษ1ส่วน4นะครับเรามาคิดกันว่าได้เท่าไหร่นะครับบนคูณบนล่างคูณล่างนะบนคูณบนก็คือ1คูณ1ใช่ไหม ส่วนล่างคูณล่างนี่ก็คือ2คูณ4นะครับหน่วยเป็นถาดนะใส่ถาดลงไป นะบรรทัดต่อไปเท่ากับบนคูณบนได้1ใช่ไหมครับใส่1ลงไป ส่วนตัวล่างคือ2คูณ4เป็น8นะหน่วยเป็นถาดนะครับ ต่อไปเพราะฉะนั้น กินขนมไป เศษ1ส่วน8ถาด นะเรามาเขียนตอบเป็นเลขไทยนะครับ กินขนมชั้นไป เศษ1ส่วน8ถาด นะเรียบร้อยในข้อที่3นะครับ ต่อไปข้อที่4นะโจทย์มีอยู่ว่า ข้าวสารเศษ3/4ถังนะครับ หุงรับประทานวันละ เศษ1/20ถัง นะโจทย์ถามว่า ข้าวสารจะหมดภายในกี่วันนะครับเรามาเขียนวิธีคิดก่อนนะครับ วิธีคิดนะครับข้อนี้มีการแบ่งรับประทานใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นโจทย์ของการหารนะครับ เราก็เขียนบรรยายไปเลยนะครับนำปริมาณข้าวสารที่มีอยู่ หารด้วยปริมาณข้าวสารที่หุงในแต่ละวัน นะครับอันนี้คือวิธีคิดนะเขียนก้อนเมฆไว้สีฟ้า นะครับต่อไปวิธีทำ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ นะครับเราก็นำเศษ3/4ตั้งนะครับหารด้วย เศษ1/20นะ เท่ากับสี่เหลี่ยม นะครับ ต่อไปประโยคแรกเราเขียนเลยนะครับข้าวสารเศษ3/4ถัง หุงรับประทานวันละ เท่าไหร่ครับ มาดูที่โจทย์นี่วันละเศษ1/20ถัง นะบรรทัดที่3ดังนั้น นะครับโจทย์ถามว่าข้าวสารจะหมดภายในกี่วันใช่ไหมเอาเขียนเลยครับข้าวสาร จะหมด ภายใน เราก็นำเศษ3/4ตั้งหารด้วยเศษ1/20นะเรามาคิดกันเลยว่าได้เท่าไหร่นะครับ บนคูณบนล่างคูณล่าง ตัวตั้งคือเศษ3/4นะเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับจากเศษ1/20ก็กลับให้เป็นเศษ20/1นะหน่วยเป็นวันนะครับ ต่อไปเท่ากับนะบนคูณบนล่างคูณล่าง บนก็คือ3คูณ20นะครับ ล่างคูณล่างก็คือ4คูณ1นะหน่วยเป็นวันเหมือนเดิมนะครับ เท่ากับ นะพิจารณาดูตัวทะแยงก่อนนะครับว่ามีอะไรที่สามารถหารกันได้ไหม นะ4สามารถเข้าไปตัดทอนได้นะครับ4คูณ1เป็น4 4คูณ5เป็น20นะครับ เพราะฉะนั้นนำ4จำนวนสุดท้ายนี้มาเขียนใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาคิดคำตอบกัน ตัวบนคือ3คูณ5 ตัวล่างคือเหลือ แค่1คูณ1นะครับหน่วยเป็นวัน ข้อนี้ ตัวส่วนเป็น1เพราะนั้นคำตอบเป็นจำนวนนับแน่นอน นะ3คูณ5ได้15เพราะฉะนั้นตอบ15วันครับ นะเรานำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นเลขไทยครับ ตอบ ข้าวสารจะหมด ภายใน กี่วัน ภายใน15วัน นะครับ เรียบร้อยในข้อที่4นะจบกันไปแล้วนะครับกับโจทย์ปัญหาการคูณและการหารเศษส่วนในตอนที่2นะครับในครั้งต่อไปจะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกลบ นะปัญหาละคนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูใน แบบฝึกหัดชุดที่26ในครั้งต่อไปกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ครูอามต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ